สี่อาหารไม่หวานแต่เสี่ยงเบาหวานโคตรๆไม่ได้กินหวานอะไรเลยแต่ทำไมน้ำตาลขึ้นมาดูอาหารที่ไม่หวานแต่เสี่ยงเบาหวานสุดๆก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับเดี๋ยวไม่ได้เจอกันนะอย่างที่หนึ่งขนมถุงคุณจำไว้เลย เช่นมันฝรั่งอบกรอบทั้งหลายที่หลายๆคนกินแล้วหยุดไม่ได้มันคือแป้งที่ผ่านกระบวนการทอดด้วยน้ำมันพืชความร้อนสูงผงชูรสเป็นตัวที่ทำให้ร่างกายคุณดื้ออินซูลินแบบสุดๆแบบนี้เบาหวานถามหาแน่นอนอย่างที่สองครีมเทียม ครีมเทียมอยู่ในกาแฟ three in one และโกโก้ต่างๆที่ผสมครีมเทียมและน้ำตาลพวกนี้กระตุ้นอินซูลินมากทำให้เซลล์เสื่อมเร็วโคตรอันตรายอย่างที่สามซีเรียล อาหารเช้าตัวนี้จี๊ดแบบสุดๆที่คุณชอบให้ลูกหลานคุณกินอันตรายมากเพราะถือว่าเป็น ultra hydrated food ก็คือแป้งที่ผ่านกระบวนการแบบสุดๆกินพวกนี้ยิ่งทำให้ร่างกายอักเสบมากๆยิ่งถ้าเคลือบน้ำตาลจะเป็นกลุ่มของ high fructose corn syrup ไขมันพอกตับกันเลยโดยเฉพาะเด็กๆในปัจจุบันเป็นโรคอ้วนมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันตรายมากๆอ้วนแล้วอ้วนเลยอันดับสุดท้ายผงชงลดน้ำหนักต่างๆจะมีสารทดแทนความหวานกระตุ้นอินซูลินเยอะ แรกก็ลดดีพอผ่านไปสามเดือนต้องกินนู่นกินนี่เสริมนั่นสุดท้ายคือร่างกายอินซูลินไปเรื่อยๆน้ำตาลขึ้นเป็นเบาหวานใครชอบทานอาหารประเภทไหนอย่าลืมคอมเมนต์ทักทายกันมานะครับสุขภาพดีชีวิตดีอารมณ์ดีหมอพี่บอยสวัสดีครับ